ร้านนี้สวยมากเลยนะแก
จริงแก
บรรยากาศก็ดีอ่ะ
อืม
ขอโทษนะครับ พอมีอาหารเหลือแบ่งให้ผมบ้างไหมครับ ผมหิวมากเลยครับ
ได้สิคะ งั้น คุณเอาเฟรนช์ฟรายไปกินนะคะ
ไม่ได้ แกออกไปเลยนะไอ้คนสกปรก นี่ ใครให้แกเข้าร้านนี้เนี่ย
อุ๋มอิ๋ม ทำไมแกพูดแบบนี้ล่ะ คุณคะ คุณเอาเฟรนช์ฟรายไปกินนะคะ
ไม่ได้ นี่มันของพวกฉัน คนอย่างแก ไม่เหมาะกับการกินอาหารดีๆแบบนี้หรอก
อุ๋มอิ๋ม แกพูดแบบนี้ได้ยังไง
ขวัญที่แกจะไปใจดีกับมันทำไม ดูสภาพมันสิสกปรกจะตาย นี่ก็คงไปขอข้าวคนนั้นคนนี้กินไปทั่วละสิถึงได้ติดนิสัยขี้ขอแบบเนี้ย แกไม่ต้องไปให้ค่ามันหรอกนะ
ขอโทษที่มารบกวนนะครับ ผมไปก็ได้ครับ
คุณคะ อย่าเพิ่งไปสิคะ งั้น คุณเอาเฟรนช์ฟรายนี่ไปกินนะคะ
ไม่ได้
อุ๋มอิ๋มแกปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันบอกว่าไม่ให้ไง
ฉันบอกให้แกปล่อยไง
บอกว่าไม่ให้ไง อุ๊ย ตกหมดเลย ถ้าแกอยากกิน แกก็เก็บกินเองนะ พอดีว่าฉันไม่กินของสกปรกน่ะ
ไม่เป็นไรครับ ขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวน
คุณคะ คุณ อุ๋มอิ๋ม แกเป็นอะไรของแกเนี่ย แกดูสิ อาหารตกหมดแล้วเนี่ย
ก็แกจะแบ่งให้มันทำไมล่ะ
อุ๋มอิ๋ม แกฟังฉันนะ คนที่เขาลำบาก เขาต้องพยายามหาเลี้ยงตัวเอง แต่ต่างจากเราที่มีกินมีใช้ อะไรที่เราช่วยเหลือได้เราก็ต้องช่วยเหลือสิ
ก็ฉันไม่อยากจะช่วยนี่นา คนพวกนั้นน่ะนะไว้ใจไม่ได้หรอกแก
งั้นเดี๋ยวฉันไปสั่งอาหารใหม่ก่อนนะแกจะเอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่เอาละ
เฮ้ย กระเป๋าเงินฉันหายอะแก นี่ แกหัวเราะอะไรอุ๋มอิ๋ม
ดูเหมือนว่า คนที่แกอยากจะช่วย จะขโมยอะไรของแกไปนะ
อะไรนะ
ก็ฉันบอกแล้วไงแก ว่าคนพวกนั้นน่ะมันต้องเป็นมิจฉาชีพ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจคือฉันถูกขโมยกระเป๋าเงินนะคะคุณตำรวจรีบมาเลยนะคะ ค่ะค่ะ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะหัวขโมย
นี่มันอะไรกันครับ
แกยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ก็แกขโมยกระเป๋าเงินฉันไป
คุณพูดอะไรอะครับ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ
แกไม่ต้องมาโกหกเลย ถ้าแกไม่ได้เป็นคนเอาไปแล้วกระเป๋าเงินฉันจะหายไปไหน แกเอาซ่อนไว้ในถุงขยะใช่ไหม แกเอามานี่เลยนะ ทำไมไม่มี แกเอากระเป๋าเงินฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน
ผมไม่ได้ขโมยกระเป๋าเงินของคุณเลยนะครับ
ขวัญ ฉันว่านะมันต้องเอากระเป๋าแกไปซ่อนไว้ที่อื่นแน่ๆเลย พวกโจรมันก็ทำกันแบบนี้แหละ เอาของที่ขโมยไปแล้วก็ไปซ่อนไว้ที่อื่นแล้วก็มาเอาทีหลัง
ฉันว่าฉันรู้ละ นี่ไง อยู่ในนี้จริงด้วย
เห็นไหมขวัญฉันบอกแกแล้ว ทีนี้แหละ แกได้ติดคุกหัวโตแน่
สวัสดีครับ ผมได้รับแจ้งมาว่ามีคนขโมยกระเป๋าเงิน
ฉันโทรแจ้งเองค่ะ
คุณตำรวจคะจับไอ้โจรคนนี้เลยนะคะ มันขโมยกระเป๋าเงินเพื่อนฉันไปค่ะ
ใช่ค่ะ คุณตำรวจ ช่วยจับ ผู้หญิงคนนี้ทีนะคะ
ขวัญ แกพูดอะไรของแกเนี่ยแกพูดผิดหรือเปล่า
ฉันไม่ได้พูดผิดหรอก คุณตำรวจคะ จับผู้หญิงคนนี้ทีนะคะ ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่ขโมยกระเป๋าเงินฉันไป
นี่แกจะให้ตำรวจมาจับฉันทำไม
แกคิดว่าฉันโง่เหรอ ถ้าผู้ชายคนนี้ขโมยกระเป๋าเงินฉันไปจริงๆ แล้วทำไมในถังขยะ ทำไมมันถึงเป็นกระเป๋าเงินแกล่ะ
เฮ้ย
คุณคะ คุณ คุณคะ คุณ เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณ คุณ กระเป๋าเงินที่อยู่ในถังขยะ แทนที่มันจะเป็นของฉัน แต่มันดันเป็นของแก อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะหัวขโมย แกไม่ต้องมาเฉยๆเลย กระเป๋าเงินของฉัน มันก็อยู่ในกระเป๋าแกนั่นแหละ
เฮ้ย
แกของแกคืนไป
ขวัญ แกฟังฉันก่อนนะ ฉันอธิบายได้
ฉันไม่ฟัง คนอย่างแก โยนความผิดให้คนอื่น แถมยังใส่ร้ายคนอื่น โดยที่คนอื่นเขาไม่รู้ แถมแก ยังขโมยกระเป๋าเงินฉันไปอีก ฉันคงทนคบกับคนอย่างแกไม่ได้หรอก
ไม่นะขวัญ ฉันขอโทษ
แกไม่ต้องมาขอโทษฉัน คุณตำรวจคะ จับมันเลยนะคะ
ครับ
ไม่นะ ปล่อยฉัน ปล่อย
แกไปอยู่ในคุกสัก5 ปีนะ หวังว่าแกคงจะได้บทเรียนอะไรบ้าง อ๋อ แล้วแกอย่าเที่ยวไปขโมยของในคุกล่ะ แล้วถ้าฉันมีเวลาว่าง ฉันจะไปเยี่ยมแกนะ คุณตำรวจคะ พาไปโรงพักได้เลยค่ะ
ครับ
ปล่อยฉันนะ
มาดิ
ปล่อย ปล่อยฉัน
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่เข้าใจคุณผิดไป
ไม่เป็นไรครับ